อันนี้มาถึงแล้วเอาของ แล้วก็มา รูทตัวนี้ใช้เรือใหญ่เราแทน โอเค ทีนี้ ก็มานี้
Ship under attack.
อัปเกรดบ้านนิดหนึ่งครับ อ๋อแต่มันทำให้ worker เราขาด
Fear not the new world which awaits you.
2 3
You just have to set sail.
4 5 6 ทีนี้ก็ทำให้ <laughs> ประชากร farmer ขาดอีก มันบังคับให้เราสร้างเยอะๆเนาะ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค อ่ะ ทีนี้เรือเล็ก
Stations.
เรามาถึงแล้ว เอา กันโบนมา
Falcon commencing escort.
กระเจนี่แล้วผมคงเลิกค้าขายแป๊บนึง <laughs> เส้นทางโจรสลัด อันนี้
Come on, what if there's mermen out there?
คอสแซน ขนมปัง โอเค ขนมปังกับคอสแซน ปึ๊บ อันนี้จากเรามาหาเจ๊ อันนี้ เป็น คอสแซน 50 เนี่ย ไม่โอเค เอา 10 พอ ปึ๊บ แล้วก็เซลหาเจนี้ เจซื้อคอสแซนกับขนมปัง เสร็จแล้วก็ขนมปัง โห 120 เดี๋ยวนะ 10 ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มีใครซื้อขนมปังอีกไหม มี ขนมปัง โห เจ้าหญิง โจรสลัดมันระบาด เพียบเลยว่ะ ขนมปังอีก อ่ะ งั้นอันนี้ต้องเป็นโหลดไป 20 ปึ๊บ โหลดอย่างนี้10จึ๊บเสร็จแล้วกลับมาไส้กรอก
Ship under attack.
ไม่ได้โอเคมานี้ก่อน ต้อง เร่งพัฒนา ท่าเรือใหญ่ดีกว่า โอ้โหเรือกัดโบ๊ทเราจะรอดป่ะวันเนี้ย อ <laughs> ยู่นี่ ไล่ยิงมัน เราต้องเป็นเรือรบระดับขนาดใหญ่แล้วอ่ะไม่งั้นไม่ไหว มานี่ปุ๊บ มาดู
Ship under attack.
เรายังไม่ได้ทำธุรกิจกระจกเรานี่หว่าเนาะ นี่นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โรงงานกระจก ใช้2แหล่ง
A ship was destroyed.
เรียบร้อยเรือเรา โดนพังทิ้งแล้วครับ อันนี้ผมจะ
Busy people.
ปิดทิ้ง2ที่
Ship under attack.
ลืมสั่งกักตุนอันนี้75 มีเดียมฮาร์เบอร์ ขาดกระจก
I don't have all I need for my canvas.
Ship under attack.
นี่ก็ อุ้ยโอ้โหเรียบร้อย
Ship was destroyed.
เหลือแต่เรือใหญ่ อ๋อ quest ก็ โอ้โหเอาไงดีวะเนี่ย โจรสลัดน่ารำคาญมากเลยครับ เรือลำนี้ดูแล้วไม่น่ารอดฮะผมไม่มีเรือไปส่ง แล้วอ่ะ ดู ภารกิจ ผมว่าเสียความสัมพันธ์แน่ๆเลย ดูมัน เยอะมากอ่ะ เรียบร้อยครับ เป็นการ <coughs> ภารกิจล้มเหลวครั้งแรกของผมเลยนะ แล้ว เพลงประกอบแบบ
Would you Adam and Eve it?
-6 โอ้โห เสียใจว่ะ ปรับ ตอนนี้เจ้าหญิงก็ต้องการ คอสแซนเนาะแล้วก็เจ๊ก็ยังต้องการคอสแซนอยู่ แล้วก็เจ้าหญิงก็ต้องการขนมปังเหมือนกันครับผมก็เลยเอาขนมปังมาขายให้เจ้าหญิงส่วนเจ้าพ่อหนุ่มหน้าหนวดนี้เขาก็ไม่ต้องการขนมปังอีกต่อไป ทีนี้เนี่ย ผมยังทำกระจกได้ ไม่ดีเอ้ยลืม นี่ไงลืม <laughs> ลืม นี่ไป ลบ ปรับ อันนี้ 20โอเค แล้วก็ปรับอันนี้เป็น 20 เมื่อกี้ไม่ได้กดเซฟ แล้วก็ให้เจ้าหญิง 20 โอเค เอ้ย ให้เจ้าหญิง 10 โอเค ตรงนี้ธุรกิจสบู่เรา ไม่งั้นต้อง อ้อมทางนี้ว่ะ เพราะว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะมาเส้นนี้ เจอโจรสลัด นี่ครับ ขากลับก็โดนอยู่ดี โอ้ย ไม่งั้นต้องใช้เรือลำใหญ่ขน พอธุรกิจสบู่เราล่ม เงินเราแบบไอ้นี่เลยครับ ทำได้แค่ลำเดียวกันโบ๊ท ทำสกูนเนอร์มา ต้องสร้างจริงๆนั่นแหละ Iron Mine กับ Charcoal Kiln นี่มี Iron Mine ไหม นี่ไง มาสร้างที่นี่แทนครับ สองที่ ใช้อะไร ใช้อิฐ เดี๋ยวต้องส่งอิฐ
I won't sleep for war yet.
มา
A ship was destroyed.
เฮ้ย โอ้โห โดนโจมตี ตรงนี้เลย โอ้ <laughs> เสียใจอ่ะ โดนโจรสลัดเล่นว่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวแกต้องเสียใจ ที่มา ทำร้ายฉัน วิกฤตโจรสลัด <laughs> เสียสองที่เลย โอ้ย ส่ง ก้อนอิฐไป จากนี่ มานี่ มา 50 ตั้งก้อนอิฐ ไว้ที่ minimum stock 50 เอ้ย เป็น 50 นี่แหละ โอเค
Ship constructed.
มาทีนี้ผมมีกระจกละ 10 เราจะได้ทำ medium harbor เพีย ไม่พอ Public Mooring เหรอ เนี่ยนะ จะเป็นสถานที่ของ คนใช่ไหมของ ลูกเล็กเด็กแดงของประชาชน ทำถนนให้ด้วย พอผมมีเครนนี้แล้ว <coughs> ยังไงตอน ต้องสร้างอะเนาะยังไงก็ต้องสร้าง กระจก40เหล็ก40เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน มี root issue ตัวนี้ อ๋อ เพราะว่า เอ้ย
Ship constructed.
แล้วก็ไป คอร์สนี้เรียบร้อยเลย จริงๆไอ้ตรงนี้เนี่ย แล้วก็เอากันโบนมาส่ง อันนี้ เจ้าหญิงไม่ต้องการแล้ว กันโบนเรามีสล็อตแค่อันเดียวเอง งั้นขนมปัง อันนี้ยังไม่ส่ง เป็น20อันนี้ เป็นเจ้าหญิง โอเค สั้นๆน่าจะโอเคครับ เพราะมี <laughs> ไอ้คนนี้มาต้องการขนมปังเพิ่มอีกอ่ะ เพิ่มอ่ะ ไปแบ่งกันไป ต้องมาคอยไอ้นี่เนาะเขาน่าจะมีแบบระบบ ที่แบบคอย adjust ให้เรา โหเงินผม เฮ้ยร่วงขนาดนี้เลยเหรอ จะ100,000เลยนะ พระเจ้าขึ้นมา21,000แล้ว อ๋อเจอโจรสลัดสกัดทางขนส่ง ทางเรือแล้วไอ้นี่เนาะเสียหายหนัก ผมทำเรือเพิ่มอีกลำหนึ่ง อ๋อที่นี่ผม ก้อนอิฐยังส่งมาไม่ถึงอะ <laughs> แต่ของเต็มแล้วว่ะ เมื่อไหร่ก้อนอิฐจะมา ใช้เวลาขนส่งนานเหมือนกันนะเนี่ย มาเลยลำนี้ปะเนี่ย โอ้ยกว่าจะมาถึง ใช้เวลา3ชาติกว่า <laughs> ผมจะได้เปิดเหมือง โอเค ส่งละ เปิดเมือง ขาดเป็น worker อีก โอ้ ถ้าขาด worker
Ain't perfect, but what is?
ก็ต้องนำเข้าเสื้ออีก เคาน์เตอร์รูดมา เอ้ย ไม่ ผมต้องปล่อยสล็อตของ ตัวไอ้นี่เราทิ้งใบเรือ เพราะว่าพอมันเป็น100แล้วเนี่ย ไปไม่ได้เว้ย ต้อง50โอเค เราได้ <coughs> เรือมา อีกลำหนึ่ง ทีนี้เนี่ยจะได้ มาจาก เทรดรูทเนาะ จากลำนี้ เอ้ย จากเกาะนี้เราไปหาเกาะนั้น เพื่อเอากิฟต์ตัวนี้มา แล้วก็โหลด ปลา ปึ๊บ โอเค
It's all prepared.
ขนมปังไม่ต้องการเหรอเจ้าหญิง ต้องการ <laughs> แคนฟูด อันนี้ก็ เขาก็ไม่ต้องการละ นี่ก็ delete route ไป แต่อันเดี๋ยว เรือที่ว่าง
A ship was destroyed.
We'll catch there in no time.
กลับมาก่อน โอ้ โห โดนจม โอ้เงินเหลือหลักพันแล้วอะ
Oh, I'm always busy, Duck. I feel duty.
แม่งเรือสบู่ผมโดนยิงทิ้งอีกแล้ว มันฝรั่งไว้ก่อนแล้วกัน ไปลูกพ่อ โอ้โหเงิน ดู เงินหลักๆผมมาจากไอ้ ขายสบู่เนาะ พอเรือส่งสบู่โดนจมทิ้งนี่เรียบร้อยเลยครับ โอ้วิกฤต วิกฤตเงินร่วงกาว ร่วงกาวกาว เพราะว่าผมมัวแต่ไปยุ่งวุ่นวายกับตรงนู้นน่ะเนาะ แล้วก็เลย
Workforce shortage.
ตรงเนี้ยเราก็เลย ไม่มีคน มันขาด70
We've only a skeletal work gang.
แต่ยังทำงานได้ อันนี้ลด โลออก เหลือแค่ที่เดียว คนจะได้มา นี้ 22/50 ปิดที่หนึ่ง ยังขาดอยู่ 10 คน แย่แย่แย่ เงินก็ไม่มี เรียบร้อยแล้วฮะท่านผู้ชม มันจบสิ้น
It's out of my hands now.
<laughs> จบสิ้นแล้ว ลาก่อน ลาก่อน โอ้ วิกฤตโจรสลัด เดินเกมพลาด ผมก็ ไม่ได้ยุ่งกับโจรสลัดเลยไง ผมมัวแต่ไปแบบ ค้าขายเนาะ ลืมดูแบบให้มันจะมีแบบเนี่ยรูทโจรสลัดที่มัน ยิงกันทะเลาะกันอยู่ตรงเนี้ย ดู แล้วก็สวนกันเฉยเลย ไม่เห็น มีใครยิง
If you want to get ahead.
ใครเลย <laughs> เงินผม ติดลบแบบ มหาศาล ทำไงกู้วิกฤตดีวะเนี่ย เริ่มจากการที่ผมเลิก รับซื้อ เหล็ก ตอนนี้เราขนแต่ เนื้อกับอันนี้เนาะ เรา ขายอะไรได้บ้าง ถ้างั้นใช้เรือลำนี้ส่งสบู่ เดี๋ยวนะ ส่งสบู่ โอเค 50เลยเหรอ ผมเอา 20 แล้วกัน โอเค น่าจะ ดี โอเคครับ ด้วย อีกลำเนาะ คือช่วยกันขน อันนี้พอเรามีอันนั้นส่งสบู่แล้ว ผมก็จะเปลี่ยนเป็น มันฝรั่ง สัก10พอละ โอเค น่าจะโอเค เรือขนปลาเราก็ได้อยู่เนาะ คาร์เตอร์ก็ เลิกจ้างละ โอเค
A royal acknowledgement is due.
โอ้โห ปั๊บ <laughs> แป๊บเดียวเงินกลับมามีเงิน แล้วครับ สุดยอดการแก้ไขปัญหาของผมเป็นไงล่ะเงี้ย <laughs> เฮ้ย งง อันนี้งงจริง งง ยังงงตึ๊บตึ๊บอยู่เลย โอเคครับ ผมกลับมาแล้วฮะ ไม่ลาก่อนแล้ว <laughs> โอเคกลับมาบริหารบ้านเมืองโอ้ยไม่ใช่ก่อนนี้ก่อนนี้ก่อนนี้ ที่นี่เนี่ยเราอัปเกรดบ้านเป็น worker ไม่ได้เพราะว่าเราขาดชุด นี่เนาะ เพราะฉะนั้น เราใช้ trade route ให้เป็นประโยชน์ จากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็มาเพิ่มเป็น
Ship under attack.
มาแวะที่นี่เพื่อมาโหลด เสื้อผ้า ใช่ไหมไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องมาโหลดทางนี้ โหลด50โอเค route ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ under attack คือเรือลำใหญ่เรา น่าจะสู้หูย
We're damaged, Admiral.
Ship under attack.
เรือขนสบู่น้อยเรากันวน อ้ายไม่ไหวว่ะ โอ้โหโดนได้ยิงตูดอย่างนี้เรียบร้อยพัง
Ship was destroyed.
เสียของด้วย ตายเถอะ